สวัสดีครับ Code of Leo ครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า จักรวาลอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะครับ และเรื่องนี้ที่จักรวาลอยากจะสื่อถึงคุณในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่พ้นเรื่องของความรักเลย ในช่วงนี้นะครับ เหมือนกับว่า คนที่คุณกำลังโดนขัดขวางโดยผู้ใหญ่จากทางฝั่งเขานะครับ และถ้าจะให้เจาะจงมากกว่านี้นะฮะ เหมือนจะเป็น ผู้ชายนะครับ ที่มีอำนาจพอสมควรเลย อาจจะเป็นพ่อหรือผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็น คุณลุงคุณน้าคุณอา ที่มีความห่วงเขาพอสมควร แต่เขาไพ่ก็เลยจักรวาลก็อยากจะบอกให้คุณว่า กล้าที่จะ แสดงความรู้สึกจริงๆออกมา กล้าที่จะทำอะไรออกมา เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถและโอกาสของความสำเร็จมันมีอยู่แล้วครับ แค่คุณต้องพิสูจน์ให้มันชัดเจนมากพอ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูนะครับ สวัสดีครับ